พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าสินสมสร้างเงินคำแก้วแก่น คันแม่นมีมากล้นหลายแท้แต่แห่งดี ดีเมื่อยามสวงใส่จับจ่ายทำทาน ดีเมื่อการงานมีจับบ่ายดอกมาใส่ ดีเมื่อทำการให้พ่อประมาณสมส่วน บ่ให้เงินขาดขอนถงเป้แม่นเป่าแปน ซะแล้วพี่น้องเอ๋ย
เพิ่นว่าคันแม่นน้องฮักอ้ายตายไปเป็นงัวแม่ อ้ายสิเป็นผู้เลี้ยง เที่ยวเกี่ยวหญ้าให้แต่งัว <laughs> บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบนะครับอาทิตย์ที่สิบเดือนนะครับหนาแน่นกระแมนที่เดียวใกล้เข้าสงกรานต์แล้วอีกบ่กี่มื้อครับ สะพือกับน้ำบกแล้วหลายหม่องหลายบอนก็โตนน้ำแล้วบ่ท่าหัวดอกสงกรานต์ พี่น้องทางกรุงเทพนะครับเดินทางกลับบ้านสวัสดิภาพเด้อนะครับช่วงนี้ก็เห็นปงองเป็นแยงเด้อมอไซค์ล่ม เอา เมาอย่าขับเด้อนะครับ มีแต่บิดอย่างเดียวเดี๋ยวพาไปถามราคาควายช่วงนี้ขึ้นนะจักหน่อยนะครับขึ้นเริ่มขึ้นแล้วครับ เจ้าของควายเจ้าของงัวขึ้นแล้วครับ <laughs> เปิดให้งามๆก่อนนะครับ ปิดหน้าปิดตากับหูว่างามเบิงหุ่นเบิง สวดเบิงทรงนะครับเบิงองค์เบิงเอว งามบอแม่บอกมาตรฐานนะครับ
สวยตลอดเวลา
โอ้ ยังก็จะ
สวยตลอดเวลาค่ะ
สวยตลอดเวลามาจากทั้งพุ่นละ
ทางกันทรลักษ์
กันทะละละลัก
ค่ะ
อืม อัน จังไดเยอะนี่อันตลาดควายจังไหนคือเอามา หมูแห้งมาแกมหมูกาบาดนี่
<laughs> มันได้มาสองสายพันธุ์ทั้งงัวทั้งควาย
<laughs> บ่
ก็เลยได้ตอกหม้องเดียวกันเลยนี่ล่ะเลยว่า
เอาเอาเอางัวก่อนนี่
งัวตัวละหมื่นสองค่ะ
ตัวละหมื่นสอง
แม่นต่อรองได้นิดหน่อย
ซื้อมาหรือมันเข้าไปดัก ตั้งบานอีหยังมันได้มา
อันตกเบ็ด
ตกเบ็ด
ติดมานำ
<laughs>
แม่นมันติดเหยื่อ
ตัวละหมื่นสองนะครับสูงประมาณเมตรสิบนี่ละงามอยู่เด้อ
ค่ะ
พอพันครับพอพัน
พอพันธุ์กับแม่พันธุ์
แต่ว่าเลี้ยงจังน้อยก็ยังพันได้ครับตอนนี้จอยแห้งครับคันจะพันพักก็ได้
อยากจ่อยแหน่อยู่
โอ้โบแมนตัวนี้ว่าแม่ตัวนี้
ค่ะ ตัวแม่ตัวหนึ่งตัวเถิกตัวหนึ่ง
แม่ขาวผูแดงนะครับแม่หนึ่งถึกหนึ่งนะครับซื้อคู่ก็ได้ขาวแดงครับตัวละหมื่นสองคุยได้ต่อได้
ค่ะ ค่ะ จ้า
ใส่ควายเจ้า
สาวน้อย
เออบาทนี่เท่าใดนี่
ตัวละหมื่นห้าพันห้าค่ะฮ้อง
โอ้ ฝ้าวเด้อฝ้าวฝ้าว
ส่งฟรีร้อยโล
หมื่นห้าพันหาครับควายแม่ทั้งสองเลยตัวละครับ
ตัวแม่ทั้งสอง
ซื้อสองตัวลดได้อีกครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อสูงประมาณเมตรสิบนี่ละ
เมตรสิบกับเมตรสิบห้าค่ะ
วัดมาพร้อมบ่เจ้านี่ วัดมาพร้อมเลย
ถือตลับเมตร
ถือตลับเมตรพร้อม
แม่น
ใส่อีกอยู่ใส่อีก
ส่ำนี้ล่ะค่ะ
มีเขานี่
แม่นมีเท่านี้ของดี
ควายสองงัวสอง
แม่นค่ะ
ได้ขายแล้ววะ
ยังอยู่กำลังมาสวย
ห้วย กินแล้วบ่เขาสิเลี้ยงเขากี้
ยังอยู่ค่ะ ขายก่อนจักหน่อย
กินข้าวกี้เป็นอยู่บ่
กินเป็นอยู่จ้า
จากแล้วหัวเงานึกว่ากินสปาเกตตี้ไว้สัก
<chuckles>
<laughs> ฝากเบอร์นะครับ
สวย ค่ะ ศูนย์แปดสอง แปด แปดศูนย์สี่ หกหนึ่งเจ็ดแปด ค่ะ
โทรหามันเด้อครับ
น้องสตัง
คุยเอา ราคาต่ำๆครับแม่น้องสตางค์พ่อเพิ่นเรื่อยนะครับ
แม่น
มาจากคนละกันทะลัก
ค่ะ
กระเป๋ากะคอลเลกชันใหม่
พระ อันหลวงพ่อซักอยู่
ยังก็
ซักอยู่ตัวนั้น ซักอยู่
กระเป๋าผ้าซักอยู่นะ
บ่ทันแตกอันบ่ทันแห้ง
โอ้ครับครับ จังใดคือเห็นนั่น
อืม
เศร้าหางเศร้าหยังอยู่
เออ บอ
มันดอกเอาไฟต่ำมันออก
บอผมเบิ่งว่ามันดอกบอย่านเขาตีมันบ่ดอกอืม
โอ้ย อย่ามันเข้าตัวมา
แมนมันเขา
เท่าไหร่ล่ะพ่อ
มองบ่มองราคาขายรถคันราคาห้องมันเขาสิบ่กล้าต่อสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเอา
กำลังมาเดินราคาควายแม่สาวสูงแล้วเล่าเกือบร้อยสามสิบเยงเอาจักหน่อยร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่ละ
สาวสวยๆ เนี่ย ว่า แมนครับ แมนครับแมนแมน
สาวส่งดีสีงาม
หน้าตาดีนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ เขาเปิดดีเด้
มันมีคุยบ่มีแต่จำมันบ่
มีแต่จำ <laughs> ตาแต้มแก้มจ้ำ
หน้าตาครับบักเผามันเล็บมัน
แมน
ส่งมันเอา
รับประกันรับประกันคุณภาพ
ประกันคุณภาพมาจากโตบ่
นะ โอ้ยมันหาของยากเลยมาสอง
มันยังไงคือว่าหาของยากบาดนี่
อืม เออ มันลังเทียมันถือเขาเจ้าก็บ่อยากขายปานใด
หมดตมนี้เบิดและบ่เบิ่งหางครับ
อ่าแม่น เขาว่าถ้ารอรัฐบาลใหม่เขาว่า
ปานนั่น
อืมมันสิแมนอยู่บ่
ผมมาหาเงินเที่ยวสงกรานต์มาเนาะ
<laughs>
ว่าบ่แพงนะครับเอาคุยเอา ส่งอยู่บ่ครับ
เส้นสองสี่ก็คือเก่าที่ละครับนี่แต่ว่าอย่าไปหอดโคราชเด้อให้ไปให้ไปหอดแถวอัน
เส้นสองสี่
ฝากเดชไปจักหน่อย
ว่ามันส่งหอดปักธงชัย
บ่บ่
ฝากเบอร์มาครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด สองห้าสี่สี่แปดสี่สามครับนายห้อยเสนอครับ
ต้องหาแต่พอแล้วเด้อครับ
แม่อำเภอทุ่งศรีอุดม
แม่สาว เอามาคือเก่าครับตะแกบอน้ำมัน
ครับผม
มาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ได้เข้าสนามมาเทอเลอร์ผู้บ่
ผู้ครับผู้
เอาไล่มาเสื้อสาย
ทายาทช้างอุดรครับ สองปีเจ็ดเดือนครับ สูงร้อยห้าสิบกว่าครับ
ปัดเถอะ พ่อพัน
ครับผม
เบิงถ่ายครับเบิงส่ง ไผเลี้ยงหลายๆโตครับเอาพอพันเข้าไปคุ้มฝูงอยู่คอก จังบ่ได้ซื้อน้ำเสื้อเพิ่นเทื่อละ สองพัน สามพันบ่ต้องเสียเวลาไปหานางจับทรงจับสัตว์
ครับผม
เอาเวลาไปหาไต่กินุ่น ซื้อไปไว้เท่าใดดี
หกแปดครับ
โอ้ยราคา
หกหมื่นแปด เกรดว่าเป็นควายเงินแสนกว่า
เห็ดหลอดยังบ่ลุบเลย หกสิบแปดนะครับราคาว่าบ่สูงเลยครับพอพัน
ครับผม ขี่ได้ครับขี่ได้ควายตัวนี้
แต่กี่ร้อยห้าสิบขึ้นหลักแสนมันแล้ว
แม่นครับ
เบิ่งกับบานครับ เอกสารมองถามมองเนาะ
ครับผม
กับบานงามทรงดีสีใด บ่มีหมองตีดอกเฮาก็บ่มีพ่อโต
บ่มีครับรับประกันเลยตำนี้นี่
กลางมุ้งเหมือนยามนอน บ่เปรี้ยวบ่ด่าง ทรงลอยโล
ลอยโลครับเพราะว่าตะลอยโลคันคุยถือใจกัน
มันสมแล้ววะ
สมแล้วครับสมเป็นแล้ว
แบบเจ้าของเลย
แม่นครับ
<laughs>
เจ้าของมันสมดีโพด
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งครับเลมอน
ตัวละพิกัดโค้งเจียมนะครับ
โขงเจียมบ่ซื้อ
คุยเอาเด้อครับเนี่ยตัวดีข้อไงกระบาลได้
บ่ซื้อก็ไปเด่นไปยามได้ครับ
ยามยังไม่บ่ซื้อไปก็สิไปซื้อ ขอบคุณครับ
ครับ
สาวงามๆลูกยังกับหัวหน้า
ลูกเก่าเจริญครับ
เก้าเจริญ
ครับ
จักเดือน
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน หางงาม ส่งดียิ้มงาม เป็นยังล่ะนี่บุ่มบ่ ขาบุ่มบ่
จักเป็นหยังแหละถึกรถมาจักแล้ว
ถือกรถไปซื้อครับ
คือขึ้นรถมา
เท่าใดอยากได้
หกหมื่นครับ
ไปหาควาย ส่งดีๆ สายพัฒนาได้ครับบ่มันสายกระเปาะหน่อย
สายพัฒนา
หนางามเขาสวย ส่งดียืนนิ่ง เหลือว่าเอกสารหัวนะ
ครับ
เอกสารก็มีครบ เปิดบ่แพงมาได้เด้อครับช่วงนี้ ไผมาควายสายพัฒนานะครับงามๆจักหน่อย
ถ้าว่าควายรอกูโคตรหลาย
บ่ติงได้เนาะ ยืนนิ่งยืนดีแห้งครับ ส่งอยู่บ่
คุยกันได้ครับ
ส่งคุยกันได้ครับเพิ่นส่งอยู่ดอกร้อยโลเพิ่นก็ส่ง งามๆได้ครับหน้าตาสวดทรงองค์เอว
งามงามเว้ย เขาทาเว้ยเหลื่อมย่องย่องเขา
ตะการมาหัวหน้า
ตักการพืชผลครับ
ฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์ห้าครับ
ครับผม
สามหกห้าเก้าครับ
โทรหานี่นะครับ
อบตบานครับ
บตรูปรอครับ งามได้ครับ ไปหาพัฒนา นั่น
ครับอบตหนุ่ม
หนามันเลี้ยวเลี้ยว เอายิ้มโซ่จะก่อนจังหวะ
ยิ้ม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 
ท้องมาหัวหน้า
บ่ท้องครับรอบผสมเลยนี่
ทั้งหนาทั้งใหญ่
ร้อยสามเจ็ดบวกได้
สูงกว่าได้ล่ะ
ร้อยสามเจ็ดบวกได้ครับ
สามสิบห้า
สามเจ็ดไปเลยนี่
ขาดก็ขาดนิดหน่อยก็สั่นก็เลยนิดหน่อยบวกลบครับเนื้อโต
ครับ ต้นตัวดีลงอยู่อยู่อยู่
ถ่ายใหญ่เต็มดีเด้อครับส่งใหญ่สดดี
เต็มดีแห้ง มันยานมาตาเธอแรก มาเธอแรกซื้อมาเธอแรกมันยานตื่น
มาเธอแรก
ตื่นยานแห้งยิ้มย่าง
เอาเมื่อที่เราขนาดจังเอามาไหมไม่หลายเถื่อ
จะว่าไม่อยู่นี่ <coughs> สิขายมันนี่ละ
<laughs> เท่าใดอยากได้
สี่สิบเจ็ดครับ
ว่าบ่สูงมันไดครับเบิ่งครับบักเผา สมกันแล้วบ่
ยังวางสมในท่อว่างเลยว่าง่ายซะ
ท้องว่างได้ครับ ทรงดีสีงามครับ อัตลักษณ์ชัดขังคอก
ไง แม่บอกได้นะ
บ่ค่อยได้ลงน้ำบันได
บ่บ่บ่ตกแต่งเลย
เห็ดบอกได้ตื่นๆจักหน่อยนะ
เฮ้เฮ้ เฮ้คนรอตื่นเนาะ
มันมันขึ้นแล้วว่าคือสีตรงๆว้ายเอามือแง่มันได้ไปยัง
ส่งคืออยู่นี่ อยู่อยู่นิ่งๆดูนิ่ง
ก้อยเบาเอกทบ
ญาติทั้งเดียวญาติทั้งเขาบ่ขาวบ่แกจะดอก
เบอร์มาครับผู้เบา
ศูนย์แปดสามครับ สามแปดสองห้าเก้าห้าสี่เอกทบ ครับใหญ่ง่ายไหมตัวนี้
งามเนาะ
กล้วยบ้านเฮาอุบลเราแท้แล้วนี่สองสามเจ็ดบัวได้
ควายงามอยู่ด้วยครับแม่นี่ พิจารณาเอาบักข้าวก็ไง
ครับใหญ่ครบทุกอย่างมันกล้วยมาใหม่คือญาติญาติแห้งเลยนี่
มันคือยิ้มค่ะยิ้มแน่แท้
ยิ้มยิ้มนั่นยิ้มยิ้มคนหูนั่นยิ้ม
ว้าย ราคาควายกำลังขึ้นครับไผขึ้นก็สร้าง
ผม
พ่อใหญ่นี่ยังเอาคือเก่าครับ
ควายกี่ย่างครับควายตึก
ปูหรือแม่ลูกมันน่ะ
แม่ลูกแม่ลูกลูกแม่ครับ
เท่าไหร่ดีพ่อ
ลูกแม่ ลูกแม่ครับลูกแม่ราคาผมเปิดไปสองหมื่นสาม
ราคาเนี่ย สองสามนะครับ
สองสาม
แม่ลูกลูกเมีย
แม่แม่ลูกสองหมื่นสาม
โอ้ประเทศไทย
คุยกันได้อีก
คุยกันได้นะครับสองสามแม่ลูกลูกแม่ครับ สุดยอด
ขายอะไรมันเลยสะ
ไปซื้อไปปล่อยก็มาเด้อ แม่สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าครับลูกน้อยๆนี่ ตัวเดียวนี่บ่พ่อ
ขาขาอยากทกแน่ผมเบิ่งเปิดเบิ่งขา
ขาเป็นยังก็
ขาทกขาทกขามันอยากย่างอยากทก
ประกันขาทกก็แล้วกันเอา
ประกันขาทก
ขันมาทกเอามาคืน สิว่าราคาใหม่เอาดิ
เออราคาใหม่เอาเอาย่างย่าง
เอายางยางส้มมันงี้ลากันนะทกซ้ำเด้
ย่าง
หน่อย โอ้ เอานี่เด้อครับประกันขาทก
กันขาทก
บ่ทกมันมาสิไปข้างหน้าได้
สองหมื่นสาม สองหมื่นสามคุยกันได้ละ
ใส่อีกพ่อเบิดแล้ววะ
เบิดแล้วครับมื้อนี้ว่ากี่ย่างเบิดแล้ว
เอาเบอร์เบอร์นั่นพ่อ
ศูนย์เก้าสี่สี่สามเก้าแปดสองสองศูนย์ครับ
ประกันขาถกเด้อโทรหาเพิ่นนะครับ
ประกันขาถก
มามาดใหม่บ่ใหญ่แตะ
ใกล้หอด ครับสวัสดีครับห้วยถือก
บ่แม่นแดงแต่ว่าแพ้แดงหอดเสื้อบาดนี่ ส่งในแดงอยู่บ่
<laughs> หมอลำ
บ่
เออเอาโอ้ยพอเลย
เอาไปได้ ไปได้มาแต่ไสคืองามซะนี่
ตัวนี้งามได้สามหมื่นสองพันตั้งราคาไว้ตัวรองไร
แม่ครับสีครับ
เออ
เหลืองเฮ็ดอุยหุย
แม่ยังอีหุย เออ
สามสิบสองสูงร้อยยี่สิบกว่า
เออตั้งราคาต่ำๆไปตัวรองไรยี่หรอก
น้องมันบักพูน้อยเด้อพ่อ
หน่อมาตัวทกหมื่นหมื่นสห้าร้อย
ไหวว่าต่ำอยู่ตัวนี้
ตัวไหนใช้งานแต่ง
ประกันหางดอกว่ะ
เออ ตัวนั้นตัวนั้นเนี่ยงาม
ประกันหางดอก
<laughs>
<laughs>
พะไงพะไงมาเด้อตัวถึงหน่วยฮะน่ะเสียไปใช้งานได้เด้อเด้อ
สิสิแม่นพญาก็ว่าแม่นเป็นพญา
เจ้าเก่าหัดฮะ
ครับบ่แม่นพญาเนาะเป็นพญา
บัวเลย เออ
พญาต
พญาติกับพญาติ
หมื่นเท่าไรก็
ฮะ
หมื่นเท่าไรพ่อ
หมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้านะครับ
ห้าร้อยบาทเฮาเอิ้นซะห้าร้อยหมื่น เออตัวนี้ควายงาม
บ่แม่นพญาเด้อ
ตัวนี้สิราคาได้ละเขาเจอกระ
หางดอกเป็นพญาตินะครับ
เออตัวนั้นโอ้ย
ขาวขาวงามงาม
มันจีง่ายตัวนี้งามบ่เป็นหยังรับประกันตัวนี้ควายเดียว
กระบาลใหญ่
เออสูงสูงสูงมันเป็นสี่ร้อยยี่สิบห้าผมบ่นี่ตัวงามตัวนี้
มันนี่คือไปจูงตัวงามเถอะคือไปจูงตัว
มันได้ตัวงามราคาก็น้อยของผมปัญญาแตะน่ะ
แม่นี่งามอยู่เด้อครับสีงาม
งามเลยเนาะเป็นประกัน
หาง หางก็ใหญ่
โอ้ก็หางนุ่มบักใหญ่
หัวหางก็งาม
โอ้ปกเป๊กลุงบุญมาเอาตัวนี้แล้วลุงบุญ
เบอร์เลขโทรพ่อเลขโทร
ศูนย์แปดหก สองห้าเจ็ด แปดสี่หนึ่งสาม
โทรหาว่าไงแตะ
แบบงามโลดน่ะสองลอนโลดพญาเตะค่อยน้อยค่อยน้อยพญาเตะค่อยน้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงอ่ะ
สองเจ็ดห้านะครับ
ครับ
ด่วน มันสมเป็นอยู่บ่
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้ว
ครับ
เจ้าของเจ้าของก็สมเป็น
ผู้ใดสมเป็นเจ้าของ
ผู้ใหญ่ก็สมเป็นครับ
โอ้สมเป็นทั้งคู่
ครับ
ผู้ใหญ่ก็สมเป็น
สูงประมาณร้อยสามสิบบ่หอดอกยิงเอา
ร้อยยี่สิบแปดครับ
กาบ่มีเนาะ
ครับ
เบิ่งครับ
เอาแม่เอื้อง
สีงามอยู่ครับส่งก็พอได้
แม่นความใจอยู่
หางกระรอกเนาะ
หางดอกด้วย
ขาดตั้งแต่หญ้า
ครับ
โอ้ยกล้วยหยอดน้อง
หยอดจักหน่อยเด้อ
กล้วยยามแรงได้พอ
แต่ว่าส่งดีสีก็ได้อยู่
แม่นครับ
เอาพิจารณาเด้อตำนี้นิดหน่อยหางดอก เบอร์มาพ่อเบอร์เบอร์ เบอร์โทรนำ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ครับ
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดแปดห้าเก้า
เอา ส่งอยู่บ่
ส่งอยู่ครับ
ส่งครับส่ง
ส่งนี่คือไปส่งหอดบ้านได้มันมันส่งขึ้นรถไฟได้
ครับส่งหอดบ้านนะ
แปดสิบโลส่งอยู่ครับ
แปดสิบโลนะครับขอบคุณครับบ้านไหนล่ะวะ
อยู่กุดชมพู่ครับกุดชมพู่พี่บุญกุดชมพู่
เอาพอได้พ่อ
คู่นี่ หกหมื่นหกพันห้า
ขายคือเกลือไว้วะอยู่นี่
คู่นี่
ขายเป็นคู่ไว้อยู่นี่
เป็นคู่ก็ได้ตัวเดียวก็ได้
หกหกห้านะครับคู่นี่ สูงประมาณร้อยสามสิบหน่อยๆเง่าเฮ็ดอาดลาด เก๋าแก่ทั้งคู่ อยากแยกก็แยกเอา อยากเอาเบิดก็เอา เอานี่เด้อครับควายพ่อเรา เขางามกับบานงาม ไปบ่ได้บ่คือบ่ให้เขาตบหลัง คือตบได้ตัวเดียว
เขามักเขามักตัวนั้น
เขามักตัวนั้นเนาะ
แม่น
เอาผู้ใดมักของพ่อบันเด้อโทรมาคุยเบอร์ไหนพ่อ
ศูนย์แปดสาม
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ด หนึ่งห้าเก้าห้า
พ่อพันเด้อครับพ่อได้คุ้มฝูงอยู่ บรรยากาศทางพี่นะครับในในห่างเฒ่าแก่ ตบหลังเข่าคอกนะครับมื้อนี้ก็เล่าลอยขึ้นนะครับ พอได้ขายอยู่พอได้มีควาย ควายผู้ควายแม่ควายน้อยควายรุ่นได้เบิดนะครับลองเอามาเบิง เฒ่าแก่เพิ่นมาอยู่ครับวันอาทิตย์เด้อครับวันอาทิตย์ มาหลายในจักหน่อย พี่เด้อครับ เอานี่ครับบรรยากาศ ตบหลังเข่าคอก ในน้อยผู้หรือแม่
แม่ครับตัวนี้
แม่หนึ่งผู้หนึ่ง
ครับ
แม่เท่าไหร่
แม่หมื่นสามพันครับ
โอ้ยังมีราคาต่ำๆอยู่เลยครับหมื่นสามครับแม่
ครับ
สูงประมาณเมตร
ครับเพื่อตอนละ
น้อยๆ ผู้ได้ผู้
ผูกหมื่นห้าร้อยครับ
เอามีเงินหมื่นหนึ่งก็ได้เมื่ออยู่ตัวนี้ หมื่นกับห้าร้อยนะครับ
ครับ
บ่กล้าว่าต่อแล้วหรอกละว่าต่ำแห้งละต่ำก็โมในมือเดีละ
<laughs>
หมื่นห้าร้อยกับหมื่นสาม
ครับ
หมื่นสามห้าบ่ หรือหมื่นสามซื่อ
หมื่นสามพันซื่อๆครับ
หมื่นสามซื่อๆนะครับ
ส่งบ่ไกลได้งบมันบ่หลายส่งห้าสิบโล
งบหน่อยหอยหน่อยราคาก็ต่ำ
แอน
ฝากเบอร์ในหัวหน้า
ศูนย์แปดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด สี่สองเจ็ดศูนย์
โทรหาเพิ่นเด้อครับอยู่พี่บูลนี่เนาะ
ครับ
สิรินจิรินทอนบ่
ครับชิรินทร์
สิรินทอนนะครับ เอา ช่วงสงกรานต์ผู้ใด พ่อมีเงินเหลือ ซื้อควายก็โทรหาเด้อครับนี่ ด่วนเด้อด่วนด่วนราคานี่
ด่วนเลยมาสี่ไปแต่สอง
บ่ค่อยมีแล้ว ฮะ
มาสี่ไปแต่สอง
ไปละสองว่าสัน
แล้วก็ย่ำย่อนี่
แม่กับลูก เบิ่งคนขายก่อนอย่าฝ่าเบิ่งควายเบิ่งคนขายก่อนพอพัน
ครับผม
มาตรฐานครับสูงเงา
รับสมฟรีทั่วประเทศ
ใหญ่ ฮะ พอพันรูปรอเด้อนะครับ ตอนนี้ก็
เบิ้งควายใหญ่เบิ้งควาย
รับสมทั่วประเทศ ท่านมันสมหลายบ่ท่านก็ฝากคนไทยนำเนี่ยคนไทยก็รับสมอยู่นะครับ
รับรับประกันสมติด
ติดยัง สมฟรี สมฟรีซื้อห้อนให้อมพร้อม
ครับ
เท่าใดดีแม่ลูก
แม่ลูกเปิดไว้สี่หมื่นแปดครับผม
สี่สิบแปด อ่างไงแห้งเด้อแม่มันสูงประมาณร้อยสามสิบกว่านะครับบอกไง โค้งไงอยู่ครับลูกในน้อยภู นี่ครับ อยู่บ้านใดคุณนะ
อยู่พี่บูลครับผม
อำเภอพิบูลนะครับ อ่างไงสีใด ข้อไง
ครับ
แม่มันนะครับ สองตัวราคาพอได้อยู่ ลูก น้อยๆครับ
ครับลูกภูครับไป
ได้พอสองเดือนแล้วผมบ่ฮอดเดือน
เดือนกว่าครับ
ม่านเดือนหนึ่งนะครับ ส่งอยู่บ่
ส่งครับผมส่งฟรีร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโล เบอร์โทรนำเด้อครับ
ศูนย์หกสามครับ สามหกศูนย์ สี่แปดหกหกครับผม
เอาผู้ใดบ่เคยเห็นในหอยรอๆถ่ายแต่ผู้สาวอาจจะถ่ายคนลอยเบิ่งนั่นเนี่ยเนี่ยโหล่ะ
บีดอาพี่บูลครับ
พอพันได้ครับคนจูง ควายนั่นแม่โคม
ครับ
แม่สาว
แม่สาวครับ
ส่งเขาอย่างนี้เคินกาบิน กาลูบ
แม่นครับการหลูบตัว
<laughs> เท่าไหร่ล่ะ
สองหมื่นสามครับ
สองสามนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบ ห้านี่บ่ฮอดดอกยี่สิบสองยี่สิบสามนี่แหละครับ สาวท้องบ่คือสีใหญ่ๆท้องเรียบร้อย
ทองแล้วครับ
ว้าย
ทองอะไร เพราะว่ามันสมมันเพราะว่ามันสมแล้ว
บ่ใหญ่แต่ก็ท้องนะครับ สมมาเรียบร้อย เอาพิจารณาเด้อ พี่บูนบ่
พี่บูลครับ
พี่บูนนะครับ ขอเบอร์นำได้เด้อ
ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าแปดเจ็ดหกสองหนึ่งครับ
บ่ว่าคนว่าควายนะครับมันขึ้นมากมีแต่นำอย่างเดียว
แมนครับ
ขอบคุณครับ จักบาทวะ จักบาท
สามหมื่นแปด
ท่อง
ท้องแปดเดือน
ประกัน
ประกันท้อง ประกัน
สามสิบแปดควายทองประกันได้ครับเอาเดี๋ยวเบิ่งข้างหน้าเบิ่งข้างหลังจังหน่อย ลูกแรกในท้องประกันครับแปดเดือนสูงประมาณร้อยสาม สามสิบสามบวกไปหาสามสิบสี่นะครับ ส่งดีเบิ่งเอา ท้องแน่นอนหางพัว บักไง ส่งดีอยู่เด้อครับ สายของเจ้า
ของข่อยมองห้า
เบอร์นะเบอร์
ศูนย์แปดสี่ ศูนย์สี่หกหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง
หลายวันใดนี่มองงามเลย
สองหมื่นแปดห้าร้อย
ผู้
ตัวเมีย
สองแปดห้าร้อยครับตัวเมียตัวนี้เด้
ตัวนี้บ่แมน
แม่นตัวเดียว
ผมยางเตะแล้วเขาหลุด
โอ้ย ซอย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  บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือนะครับช่วงตลาดควายสิบสองวันหยุดได้นะครับวันพุธครับหยุดหยุดสงกรานต์หยุดครับสิบสอง ยามาได้เห็นเตลินได้ครับสิบสองสงกรานต์เพิ่นหยุดนะครับมือหนึ่ง พี่น้องมีโอกาสอยากว่าเบิ่งกับมาวันที่สิบหกนะครับเป็นวันอาทิตย์ อ่ะแจ้งข่าวเด้อนะครับสิบสองเพิ่นหยุดวันพุธที่สิบสอง เมษาตลาดนัดโคกระบือว่ารินเพิ่นหยุดมือหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับเรื่อยๆอยู่ดีมีแห้งครับทำมาค้าขึ้น เฮ็ดหยังก็ขอให้ขึ้นขึ้นขึ้น นอนอยู่ก็ขอให้ขึ้นเอา ไปแล้วครับเดินทางปลอดภัยช่วงสงกรานต์